สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับอีซูซุตังปักศรีสะเกษนะคะ วันนี้นะคะส้มนะคะ ก็มีตัวรถนะคะมาแนะนำลูกค้านะคะ เดี๋ยววันนี้ส้มจะแนะนำตัว Space Cab S นะคะ แล้วก็ตัว Cab โฟร์ แอล นะคะ ซึ่ง สอง ตัวนี้นะคะ น้องได้มีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมก็คือชุด Sporty นั่นเอง เดี๋ยวส้มจะพาไปดูนะคะว่าตัว S เนี่ยเขาติดตรงไหนบ้างนะคะ สเกิร์ตหน้าของเจ้า S Sporty นะคะ ที่เรามีการติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ มีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกนะคะ ก็จะมีตัวสีดำตรงนี้มาครอบให้เพิ่มเติมนะคะมันคือตัว Space Cab S นะคะ ลูกค้า แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นการแต่งเพิ่มเติมเอานะคะ หน้าตาของน้องก็เลยมีจะออกแนวสไตล์สปอร์ตมากขึ้นจากปกตินะคะ ในส่วนของ Cab โฟร์ แอล ก็เหมือนกันนะคะ น้องก็มีการติดชุด Sporty นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เราจะมีทั้งหมด สิบเจ็ด ชิ้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะ นี่ก็จะได้ two-tone ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ช่วงล่างนะคะนี่ สติกเกอร์ตรงนี้ก็เป็นชุดแต่งเพิ่มเติมเหมือนกันนะคะ นี่ก็จะมีเสริมในพวกของล้อแม็กด้วยนะคะ ก็แต่งเพิ่มนะคะ สัญลักษณ์ของเต้า S Sport นะคะ ของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีติดเพิ่มเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะคะ ในส่วนของล้อแม็กที่เราจัดแต่งให้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นสีดำตัดน้ำเงินนะคะ ขนาด สิบแปด นะคะ การจัดทรงรถคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่หน้า สอง นิ้วนะคะ หลัง สาม นิ้วนะคะ ซึ่งรุ่น Cab โฟร์ของเราเนี่ยนะคะ รุ่นที่ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมมากเลยนะคะสำหรับการแต่งซิ่งนะคะ ลูกค้า ช่วงนี้นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถแวะเวียนนะคะ มาชมได้ที่อีซูซุตังปักศรีสะเกษของเราได้เลยนะคะ